Samsung Galaxy A25 5G ถูกลิสต์ขึ้นบนเว็บไซต์ Samsung ในประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อย คาดว่าจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Samsung Galaxy A25 5G ในรหัสโมเดล SMA 256E ได้ถูก list ขึ้นบนเพจของ Samsung เป็นที่เรียบร้อยนะครับในประเทศอินเดีย จากรหัสโมเดลเนี่ยจะเห็นได้ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่รองรับเครือข่าย 5G ด้วย และรองรับการใช้งานถึง 2 ซิมการ์ด ซึ่งน่าจะมาพร้อมกับการเปิดตัวในอินเดียในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเป็นที่แรก รายงานระบุว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy A25 5G มีหน้าจอ 6.5 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus พร้อมกับหน้าจอดีไซน์ติ่งทรงหยดน้ำ ซึ่งมีตำแหน่งการวางกล้องหน้า 1 ตัว ขนาดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos 1280 รุ่น 4G จะใช้เป็น MediaTek Helio G99 ซึ่งในส่วนของ RAM นั้นจะให้มา8 GB และรองรับ Micro SD card เพิ่มเติมด้วย แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 25 วัตต์บนระบบ One UI 6 บนพื้นฐาน Android 14 พร้อมกับระบบป้องกันในเรื่องของอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆ ย้อนหลังถึง 4 เวอร์ชัน ส่วนชุดกล้องหลังนั้นมีเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน และกล้องมาโคร 2 ล้านพิกเซล ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Samsung Galaxy A25 5G จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 300-400 ยูโร หรือประมาณ 10,000 บาท และคาดการณ์ว่ารุ่นนี้จะเข้าขายในประเทศไทยอย่างแน่นอน ซึ่งต้องมารอดูกันนะครับว่าสิ้นปีนี้มือถือรุ่นนี้จะเปิดตัวหรือเปล่านะ เดี๋ยวให้มาอัปเดตกันนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย